สวัสดีครับลำที่สองครับ เลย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  เจ้าSANYครับ เลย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  ตรงมาตรงมาตรงมา อ๋อมา ตรงเลยตรงเลยตรงเลย เอส วาย สองศูนย์ห้า ดี พี เอช โอ้รถอะไรวะ คุณฟังมาในสายนี่ อีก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  ตรงเลยตรงเลย ตรงมา อีกอีกตรงมา อ๋อ อ้าววางค่อยๆ วางเลยวางเลยวางเลย วางเลยค่อยๆค่อยๆโหลดถึงพื้นแล้วครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า H อะไรนี่ ดี พี ซี เอช ดี พี ซี ไปตรงไปเดินตรงไป เฮ้ยอะไรวิ่งวะหนูหนูบอก ไปไปไป ไปไปตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย อีกอีกอีก อีก อีก อีกอีก อีก ไปอีก อีก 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 อ้าว หมุนเลยหมุนเลย หมุนเลยหมุนเลย โอ้ฝนรินแล้วครับ กดเลยกดเลย พอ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  ไป เดินหน้าไปเดินหน้าไป เบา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  อู้ ดังอะไรวะ
ตอนนั้นไง
ฮะ
ตอนเรายกลงใช่ไหมเรากด
มันดังอะไร ฮะ ฮะ
ก็บอกยังไงพี่เวลาเรากดหนักๆใช่ไหมล่ะ
ก็เบมเห็นดังเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ดังนี่เลย
เออ โอ้ เดินนิ่มดีวะรถใหม่วะ ลุยงานครับพรุ่งนี้ ลุยงานได้ สถานการณ์ปกติแล้ว เราเป็นมิตรกันแล้วเราก็ลุยงานต่อเลย วางสายไฟด้วย โอ้ หมุนติ้วเลยวะ ฝนรินครับ พรุ่งนี้ลุยงาน แคลิ่ง ทำถนนห้าร้อยเมตร จัดไป สองคันเลยครับ ไปเลย ไปก่อนแล้ว นี่นี่บักเกมแล้วให้มันอยู่นี่แหละเฝ้ารถอยู่นี่แหละ ไปก่อนแล้วฝนรินแล้ว <laughs> ตอนนี้กวาดรถแล้วเรา เรากวาดรถแล้ว เออ โอ้ย ฝุ่นตลบเลยบัง โอ้ หอยตะลุ่มครับหอยตะลุ่มหอยตะลุ่ม อู้ เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจ วันนี้ เสร็จสิ้น พรุ่งนี้ลุยงานเลยครับแพ็คคู่ครับ กลับบ้าน พักผ่อน bye bye ครับ ฝันดี ฝันดี ผีได้บาก เฮ้ย ผีได้บาก ผีได้บาก ผีบายดาก เออ bye bye ครับ สวัสดีครับผม